สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย
อาสาพาชิมวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปย่านพุทธมณฑลสายสามในกรุงเทพมหานครนะครับมีอาหารหลากหลายสไตล์รออยู่นะครับลงพื้นที่ไปพร้อมกับคุณพัฒเลยครับ
สวัสดีค่ะ รายการ ห้า อาสาเพื่อประชาชนนะคะ วันนี้ภัสอาสาพาชิมนะคะ ขอพาคุณผู้ชมมาที่ร้าน Turtle Shell โอชาค่ะ อยู่ที่ถนนบรมราชชนนีซอย หนึ่งร้อยเก้า นะคะ ที่นี่นะคะเขาเป็นร้านอาหารสไตล์ภูเก็ตค่ะ ให้บรรยากาศเหมือนกันมานั่งทานที่ย่านเมืองเก่าของภูเก็ตเลยนะคะ เดี๋ยวตามพัดเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
ร้าน Turtle Shell โอชานะคะ เป็นร้านอาหารใต้สไตล์ภูเก็ต ที่มีความผสมผสานระหว่างอาหารจีน ปีนัง ไหหลำ และไทยค่ะ วัตถุดิบก็ส่งตรงมาจากเกาะภูเก็ตเลยนะคะ มีเมนูอร่อยๆ และ create เยอะแยะเลยนะคะ การันตีโดยเชฟมิชลินจากเกาะภูเก็ตเลยค่ะ บรรยากาศของร้านมีทั้งโซน indoor และ outdoor นะคะ บรรยากาศสดใสใต้ร่มไม้ขนาดใหญ่ มีที่นั่งให้เลือกหลายโซน พร้อมชมภาพวาดตึกชิโนโปรตุกิส เหมือนได้นั่งทานข้าวบนถนนถลางที่ภูเก็ตเลยค่ะ วันนี้พัดสั่งเป็นข้าวหน้าหมูฮ้องนะคะ เป็นเมนูเด็ดประจำจังหวัดภูเก็ตเลยค่ะ พัดแอบบอกว่าจานนี้เป็นสูตรบ้านเลขที่ เก้าสิบสาม นะคะ เป็นสูตรเด็ดที่การันตีทั้งรสชาติความละมุน ความนุ่มของหมูด้วยซีอิ๊วคุณภาพจากปีนังเลยค่ะ เมนูที่สั่งมาทานคู่กันนะคะ แกงเผ็ดเนื้อย่างค่ะ เนื้อย่างออกมาได้ดีเลยนะคะ คู่กับพริกแกงรสชาติเผ็ดร้อนแต่ไม่เผ็ดจนเกินไปสไตล์คนภูเก็ต เมนูนี้เปิดหม้อมาแล้วน้ำซุปหอมเครื่องยาจีนมากๆเลยนะคะ บากุเตน้ำใสสไตล์สิงคโปร์ ที่นี่นะคะทุกวันเสาร์อาทิตย์เขาเสิร์ฟอาหารเช้าสไตล์ภูเก็ตตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปด้วยค่ะพัดสั่งเป็นเมนูไข่กระทะนะคะ ทานง่ายๆอิ่มท้องด้วยค่ะ ขอเชิญคุณวสุฝากร้านได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ร้าน Turtle Shell โอชา R and Beer ครับผม ร้านอยู่ที่บรมราชชนนีหนึ่งร้อยเก้าครับ ร้านเปิดทุกวันครับ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเปิด แปดโมงถึง สี่ทุ่ม วันศุกร์ขยายเวลาเป็นเที่ยงคืนครับครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ โซเชียลมีเดียเป็น Facebook และ ไอ จี Turtle Shell โอชา R and Beer ครับ ขออนุญาตเชิญชวน ท่านทุกท่านที่อยากมาทานอาหารใต้สไตล์ภูเก็ตนะครับในบรรยากาศสวนบรรยากาศ สบายๆสำหรับครอบครัวทุกท่านนะครับ มีให้บริการตั้งแต่อาหารเช้ากลางวันเย็นครับผมเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม ตอนนี้ภูเก็ตก็แค่พุทธมณฑลสายสามแล้วนะคะ ไปทานอาหารอร่อยๆกันได้เลยค่ะ คลิปหน้าพัชจะอาสาพาชิมที่ไหนอีกฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อาสาพายิ้มนะครับพี่จุ๋มปอยเด้งพร้อมแฟ